ขาวจั๊วเลยครับ เป็นน้ำแข็งขาวจั๊วเลย โอ้ น่าตื่นเต้นมาก อ่า โอ้โห ก่อนออกจากบ้านนะ
เดี๋ยวเช็ดกระจกรถครับ
โอ้โห นี่เลย นึกว่า อันนั้นเฉยๆ นึกว่าที่ที่ทำความสะอาดในรถ
เกือบทิ้งไปแล้ว
อ๋อ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โคตรดีจริงๆ
ตอนนี้ยังมีหิมะตกปลายๆอยู่นิดๆนะฮะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหิมะหรือเปล่า แต่ว่าหิมะ ก็ยังมีปลายๆลงมาบ้างนิดหน่อย โอ้ อากาศยังหนาวอยู่เลยครับ
นี่ครับ มีเป็ดนกเป็ดน้ำที่ชีบอยแกนครับ หัวเขียวๆ สวยเชียว เดินกัน เดินหนีทำไมอ่ะ เดินหนีทำไม โอ้โห มีเตาบาร์บีคิวฮะ อันนี้ ใครมาทำบาร์บีคิวกันก็ได้เนาะ
ต่อทางครับ
ถ้าในเมืองไทยก็โดนคนเก็บของเก่าเอาไปขายแล้ว นี่ครับ มารีน่า มารีน่า น้ำเป็นน้ำแข็งครับ ตรงนู้นเป็นน้ำเป็นน้ำแข็งแล้ว เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อน ดูดีๆครับ ผืนน้ำนี่เป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะครับ แอบตรงนั้นเห็นขาวๆเลยนะ ซูมไปดู เห็นไหมขาวๆเป็นน้ำแข็งหมดเลยเนี่ย
เนี่ยนะครับ อากาศมันหนาวมากเลย ที่เห็นตรงกลางๆนั่นเป็นแม่กลุ่มเป็ดที่ว่ายน้ำกันอยู่นะไม่รู้ว่ายกันไปได้ยังไง
ว่ายกัน
แต่อากาศมันก็เย็นจริงๆ อันนี้เป็นอยู่ในแม่น้ำนะครับ
นี่ครับ น้ำในแม่น้ำครับ แข็งโป๊กเลย น้ำแข็งเลย
เนี่ยผมว่า แน่นอนถ้าเป็นขาวๆแล้ว
อืม เนี่ย ฝั่งนู้นยังมีน้ำไหลอยู่เลยนะ ตรงนั้นน่ะ น้ำยังไหลอยู่เลย
อ๋อ
แปลว่าน้ำข้างล่างมันยังไหลอยู่
เนี่ยตรงนี้มันจะขาวมันจะถ้าเป็นถ้าเป็นขาวๆลงไปแล้ว
อืม
ใส
เราเอาหินโยนลงไป มีเปล่า
ๆไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมพยายามหาหินอยู่ไง มีขี้หมาด้วยไม่ขี้อะไรเนี่ย
มี โอ้โห
มีตัวอะไรมาขี้อย่างเงี้ยเต็มไปหมด
น้ำ
เรามามองบรรยากาศรอบๆของแม่น้ำที่เรามาดูกันที่แม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งกันนะฮะ นี่ก็เป็นต้นหญ้าที่ตายแห้งกันไปหมดละ
บรรยากาศริมแม่น้ำครับน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งเลย สวยงามมาก ไม่กล้าลงครับเดี๋ยวกลัว จะหล่นลงไป น้ำครับแม่อันนี้ โอ้ ขาวจั๊วเหมือนกัน
แม่น้ำที่เราไปทุกที่ทุกที่ดีก็แข็งกันไปหมดแล้วนะฮะแต่ไม่กล้าจะลงไปไม่รู้ว่าลงไปจะจมกันหรือเปล่า วันนี้ก็เป็นวันหยุดของเรากันนะครับเรากับเพื่อนๆก็ออกมาเที่ยวกันมาดูกันว่าในเมืองนี้คือเมืองชิบาแกนเนี่ยมีอะไรกันบ้างอากาศหนาวมากครับหนาวไปที่ไหนก็หนาวมีแต่หิมะ น้ำแข็งตกตกลง ตามแม่น้ำต่างๆก็แข็งโป๊กเลยอ่ะอันนี้บรรยากาศ ที่เรามาชมกันที่เห็นนี่ นะฮะไม่ใช่ทะเลนะครับแต่เป็นแม่น้ำกลางเมือง แม่น้ำใหญ่มากของรัฐวิสคอนซินนะครับบรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่นับมาเนี่ยลมแรงแรงมากฮะ อันนี้เราเดินเดินไปเรื่อยๆไปไปชมตรงแถวริมแม่น้ำว่าจะเป็นยังไงอันนี้เราไม่เคยเห็น นี่ครับมาถึงริมแม่น้ำแล้วอย่างที่เห็นนี่ก็คือแข็งครับแข็งโป๊เหมือนกัน บรรยากาศ เห็นแล้วก็โอ้โห น่าไปเดินน่าเล่นน่าเล่นไอซ์สเก็ตมากแต่เราไม่ได้เอา รองเท้ามา แค่เห็นนี่ก็ หนาวมากครับวันวันที่อากาศติดลบหลัง ถึงแม้จะไม่เห็นหิมะแต่ว่าน้ำทุกที่ที่เราไปเนี่ยในแม่น้ำในคลอง กลายเป็นน้ำแข็งกันไปหมด แต่ว่าน้ำเขาใหญ่ครับแม่น้ำเขาใหญ่มากนึกว่าตอนแรกนึกว่าทะเลแต่พอมาดูแผนที่มันไม่ใช่ทะเลมันเป็น ทะเลสาบที่ใหญ่มากจริงๆแต่ลมแรงฮะ นี่เดินเข้ามา
แม้เป็นไรไม่รู้อะ
ที่จอดรถของเราที่นี่มีรถมาจอดรับชมวิวเหมือนเราค่อนข้าง
เออ
ไม่เยอะมากนะเพราะแต่ละคนก็ไม่ค่อยจะออกจากบ้านเท่าไหร่ เห็นไหมบรรยากาศนี่ในทะเลสาบที่พ่อเอ๋นึกว่า เป็นทะเลจริงๆเลยแต่มันคือทะเลสาบที่ใหญ่มาก โอ้เห็นแล้วคิดถึงว่านี่เขาก็มีการบังคลื่นคลื่นแรงครับคลื่นแรงตามลมเลย
ทะเลนะครับนี่เป็นแค่แม่น้ำอเมริกา ทะเลบ้านเรา
นี่
มีหาดทรายด้วยโอ้ยลมแรงมาก
แล้วก็ มันเป็นที่เป็นหาดทรายอย่างที่ว่ากันนะฮะตอนแรกนึกว่าทะเลแต่ก็ไม่ใช่ อือหือ รอบๆนี่เหมือนมามาทะเลเล้ยอ่าวันนี้เราเจอหิมะตกครับ
โอ ขาวจั๊วเลยคนละเรื่องกับตอนแรกเลยเนาะคนละเรื่องของวันแรกเลย
เออวันเรื่องเมื่อวานเลย
Um, number five forty.
Five, thirty, forty.
Forty first. Okay.
Yes, छोटा वाला एक दे दो कितना है?
หลังจากไปเที่ยวมาก็มาเติมน้ำมันเนี่ยนี่คือปั๊มน้ำมันนะครับแล้ว
ฮะเติมได้เลย
อันดับแรกเราก็ต้องมาจ่ายเงินก่อน เราก็จ่ายไป สี่สิบ เหรียญเดี๋ยวเติมได้เท่าไหร่อย่างเช่นเติมไปได้ สามสิบ เหรียญแล้วก็ไปเอาเงินคืนมาสิบเหรียญเป็นต้นนะครับ
Here's what we're looking forward to today. Apple's aggressively pursuing the smart home market. This after a recent announcement, not only the company will relaunch the HomePod, Bloomberg says Apple's developing an iPad-like device that will help homeowners control all their smart home devices. Cheddar News, look forward to what's next.
สำหรับคนไม่รู้นะครับ มาอเมริกาเราไม่มีเด็กปั๊มนะฮะ เราต้องมาเติมนะน้ำมันกันเอง อย่างที่บอกตั้งแต่แรกคือเราต้องไปจ่ายเงินก่อนพอเติมได้เท่าไหร่ก็ไปเอาเงินคืนเงินทอนทีหลังนะครับสำหรับเงินสดเนาะถ้าเป็นบัตรเครดิตก็รูดได้เลย
มี เอ ที เอ็ม ด้วยนะ มี cigar ขายด้วยนะ Cigarette and cigar
ในปั๊มน้ำมันนี่ก็มีสะดวกซื้อเหมือนบ้านเราเลยนะฮะแต่ว่าของก็แปลกๆกันไปมีหลายๆแบบที่เราไม่เคยเห็นก็ตื่นตาตื่นใจกันนะสำหรับคนที่มา
ซื้อผ่านเคาน์เตอร์นี้
ที่เห็นก็คือเป็นลอตเตอรี่แบบขูดนะครับ มีให้เลือกเยอะมากเลย แต่เราไม่เคยซื้อเพราะเราขูดไม่เป็นก็ซื้อแต่แบบที่หยอดเหรียญแล้วก็มีตัวเลขออกมาเลยง่ายกว่า
โอ้ Slurpee มีตั้งกี่ตั้งสี่รสชาติ
ใครมาอเมริกานะครับ แนะนำเลยว่าต้องเช่ารถขับเอง จะได้บรรยากาศในการมาเติมน้ำมันมาใช้ความสะดวกตามปั๊มอย่างนี้นะ มาเลือกซื้อของซื้อของในในปั๊มน้ำมันของเขาก็ได้อะไรที่มันสนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ
ไม่มีราคาให้ดูอ่ะ
ฮะ
ลอตเตอรี่ไม่มีราคาให้ดู
อ๋อเหรอ
ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงจะซื้ออะไร
อ่ะให้ไม่ซื้ออะไรก็ไป ซื้อน้ำซื้ออะไรเปล่า
ใช่อุ้ยมันมีพี่ผมในเฟซบุ๊กคนหนึ่ง มันเก็บลายพอเห็นอย่างนี้แล้วโอ้โหอยากอยากเก็บบ้างจังเลย
เยอะมากอ่ะ
เออมันครบทุกสีเลยสองอันห้าเหรียญ
โอ้
น้ำมะพร้าว
นมกล้วยนมมะพร้าว
น้ำกะทิ
อันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับในการพามาเที่ยวอเมริกาของพ่อเอ๋เดี๋ยว เราก็จะนอนกันอีกคืนหนึ่งที่ Holiday Inn แล้วตื่นเช้าขึ้นมาเราก็จะ เดินทาง กลับไปที่เมืองไทยแล้วนะครับโดยที่จะต้องไปเปลี่ยนเครื่องถึงสามต่อ จากเมืองมิลวอกกี้ที่เราพักอยู่ก็ไปลงที่ชิคาโกจากชิคาโกก็บินยาวไปลงที่ดูไบ หลังจากนั้นจากดูไบอีกหกประมาณหกชั่วโมงก็กลับเมืองไทยนะครับ อันนี้เป็นคลิป การเดินทางของพ่อที่ใช้เวลาอยู่อเมริกายาวนานที่สุดคือประมาณสองอาทิตย์ กับเพื่อนอีกคนหนึ่งถ้าใครสนใจและชอบในการนำเที่ยวของคุณพ่อนะครับก็ฝากช่อง JanyGoRound นะครับและอีกช่องหนึ่งของพ่อโดยส่วนตัวคือช่องป้าป้าโกลาวครับถ้าใครอยากดูการท่องเที่ยวของคุณพ่อกับคุณแม่เจนนี่ก็ฝากช่วย subscribe ทั้งสองช่องด้วยนะครับวันนี้ พ่อเอกก็ขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับผมอย่าลืมกันนะครับ